สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ครับผมวันนี้เราจะมาฉีดยากันอีกหนึ่งครั้งครับวันนี้ก็จะมากับน้องต๊อกคนเดิมครับเดอะซันฟาร์มครับต๊อกยอดพุ่งครับ
ครับผม
นี่ฉายานะครับต๊อกยอดพุ่งวันนี้เราจะมาฉีดยาอะไรครับผม
วันนี้นะครับเราจะฉีดยาด้วยเฮกโตนะครับ
ครับผม
เห็นกระปุกเล็กๆแบบนี้แต่แจ๋วครับผม
ครับผมอันนี้คือป้องกันอะไรครับหรือ
อ่า อีตัวนี้นะครับอีตัวเฮกโตตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันนะครับป้องกันเชื้อราไวรัสแบคทีเรีย แล้วก็โปรโตซัว
ครับผม
โปรโตซัวคือเป็นเชื้อโรคทางดินนะครับผมเป็นเชื้อโรคทางดินวันนี้ เข้ามาสวนพี่เพชรวันนี้วันที่แปดสิงหาก็คือเราห่างการฉีดยาด้วยเฮกโตตัวเนี้ย มาครึ่งเดือนแล้วครับผม
ครับผมแล้วแล้วตั้งจากจากที่เราบอกว่าอีกหนึ่งเดือนแล้วมาติดตามผลงานตั้งแต่เราฉีดวันแรกวันที่สี่กรกฎาคมแล้วนี่ครับ
นี่
เอ่อ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะไหมครับ
โอ้โหถามว่าเยอะไหมเยอะครับผม วันที่สี่ครับ
อ๋อวันวันที่สี่เข้ามาตั้งแต่วันที่สี่ครับผม
ครับผม ครับวันที่สี่กรกฎาคมแล้ววันนี้วันที่แปดแล้วก็เท่ากับเดือนกับอีกสี่วัน
โอเค
ครับผมก็คือ การเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีแล้วครับ
ครับผมอ่า
ก็คือต้นสมบูรณ์ไม่มีโรค เริ่มแตกใบอ่อนเริ่มสลัดจาก ใบเริ่มสลัดพวกเชื้อราไวรัสแบคทีเรียที่มันกินใบพวกเพลี้ยจักจั่นก็คือใบใหม่ออกมาปุ๊บแบบใบที่เขาแตกใบอ่อนออกมาปุ๊บเนี่ย เขาจะสลัดใบเก่าทิ้งแล้วครับ
ครับผมครับอ่าเดี๋ยวเรามาผสมยาฉีดกันเลยครับผม
ครับผม นี่นะครับเฮกโตตัวนี้นำเข้าจากอเมริกาก็คือควบคุมทั้งหมดเลยคือเชื้อราไวรัสแบคทีเรียแล้วก็โปรโตซัวเราก็จะฉีดทางใบทางดินด้วยนะครับ
ครับผม
และเดี๋ยวเรามาดูการผสมยากันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เราตักใส่ไปเลยครับผม
สามช้อนหรือกี่ช้อนครับ
ครับ สามครับผม อ่า
โอเคครับผมสามช้อนแกงครับสามช้อนกินข้าวแล้วนี่แหละครับ
นี่เสร็จแล้ว ครับผม นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นยาเกล็ดครับ
แล้วเสร็จแล้ว เราไม่ต้องไปหาไม้หรืออะไรเลยเราใช้มือเรานี่แหละครับกวนเลยครับตีเลย เพราะยาของเราเนี่ยเป็นออร์แกนิกก็คือปลอดภัยต่อคนต่อสัตว์ด้วย
ครับผม
นะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ครับผม
ครับโดนหน้าโดนตาโดนผิวหนังไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นอันตรายเพราะของเราเป็นออร์แกนิกและปลอดภัยครับผม
ครับผม
ครับ
ตอนนี้เราก็มาทำกันกลางแดดเลยครับฆ่าเชื้อโควิดครับ
ครับผม
โควิดสิบเก้ามันกลัวแดดครับเราก็เลยมาสายๆครับ ฆ่าเชื้อ ต้นทุเรียนด้วยฆ่าเชื้อคนด้วยครับ
ที่มาสายๆเกือบเกือบสิบโมงเป็นไฟบังคับครับผม
ใช่ครับโดนบังคับสายทุกทีครับส่วนนี้ครับ
ครับ ครับผม
<laughs> ตื่นเช้าจะมาสายทุกทีครับเพราะต้องไปสวนของลูกค้าของน้องต๊อกก่อนครับ นี่ครับสังเกตดูเลยครับทุเรียนผม
นี่ครับ เราตี ตีให้เข้ากันครับตีให้แตกตัว
หลังจากที่ใช้ไปหนึ่งเดือนดูข้างหลังได้เลยครับ ยอดใบของผมเริ่มออกมาสวยงามมากครับผม
นี่นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ถังไปเลยครับ อ่านี่ก่อนก่อนใส่ถังฉีดเราต้องชิมก่อนไหมครับ
ไม่ต้องครับผม
อ๋อ
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะฆ่าเชื้อในตัวครับผมครับผมโดนแดดก็ฆ่าเชื้อแล้วครับ
ครับ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องชิมครับผม
อ๋อไม่ต้องครับผม เสร็จแล้วมือแล้วก็กวนไปเลยครับนี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะฉีดเองครับผมปกติมาก็จะให้ น้องต๊อกก็ฉีด เดี๋ยววันนี้ผมฉีดเองนะครับเดี๋ยวนี้ให้น้องต๊อกเป็นมือกล้องครับผม
ได้ครับผม ครับผมวันนี้วันที่แปดสิงหาคม เป็นเวลาช่วงสายๆหน่อยแต่ก็อากาศดีครับผม วันนี้เราจะมาทำการนะครับทำการฉีดยา ฆ่าเชื้อ คือเราจะฉีด ที่ใบนะครับที่ใบ แล้วก็ที่กิ่ง นี่นะครับ แล้วอย่าลืมฉีดที่ต้นด้วยนะครับผมฉีดที่ต้นเสร็จแล้วเราก็ฉีด ที่ดิน นี่ครับผม
แบบนี้เลยครับ
อ่า วันนี้ เพชรพาแนว channel ลงมือฉีดเองครับผม นี่ครับ นี่ ทำให้ดูครับผมนี่ครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ฉีดใต้ทรงพุ่ม ฉีดกิ่ง ฉีดก้านฉีดใบแล้วก็ฉีดที่ดินครับผม นี่ครับ ตอนแรกใบเหลืองท็อปลงเชื้อราไวรัสแบคทีเรีย ราสนิมราดำ เพลี้ยจักจั่นฝอย ลงหมดเลยครับ นี่เราใช้เวลาทำการรักษา หนึ่งเดือน กับอีกสี่วันครับผม นี่ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลง ถือว่า ดีมากครับผม ใบ อันนี้คือใบใหม่ ใบใหม่เกิดออกมาปุ๊บอะ จะใหญ่และจะยาวนี่นะครับ นี่อันนี้คือใบใหม่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูใบเก่าอีกทีนะครับว่าใบเก่า เป็นแบบไหนนี่ครับ นี่คือใบเก่านะครับ นี่คือใบเก่า แล้วเรามาเปรียบเทียบกับใบใหม่ นี่ครับผม นี่ ผิดกันเลยครับใบใหม่แตกออกมาปุ๊บจะใหญ่จะยาวและจะกลาง อันนี้คือสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ฉีดให้ทั่วๆฉีดถึงยอดเลยครับ นี่ครับผม นี่แล้วเสร็จแล้วเราก็ เอาอีตัวเฮกโตนะครับผมฉีดที่ดินก็คือเราจะฆ่า เชื้อโรคทางดิน เชื้อโรคทางดินเนี่ยก็คือโปรโตซัวมันมีหลายสายพันธุ์มีเป็นพันๆหลายสายพันธุ์เลยครับเราไม่รู้ว่า ดินเราต้นเราใบเรา เป็นยังไงบ้างนี่ครับผมนี่สุดยอดครับสุดยอด เราก็ต้องมา ฉีดกันที่ดินครับ เพราะเราจะฆ่าเชื้อ เชื้อโรคทางดินนะครับผม นี่ อันนี้คือสวนพี่เพชรพาแนว channel
ทำให้เห็นได้ดูครับผม
นี่ครับนี่ของจริงครับผม การเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ สมบูรณ์ เจ้าของสวนยิ้มไหมครับผม
โอเคครับยิ้มครับ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้
แจ๋วครับสุดยอด
ของจริงครับผมนี่ การเปลี่ยนแปลง นี่นะครับ ดีที่สุดเลยครับผม นี่แหละ
นี่ครับ
นี่ครับ
ยอดมาใบมาแล้วครับ
นี่
ทั้งยอดทั้งใบมาเต็มนะครับ
นี่ครับผม นี่
นี่ครับดูครับ ยิงตัวนี้ยิงยอดออกมาห้อยใบ
นี่นะครับ
โอเคครับ
นี่ครับผม
สมบูรณ์เลยครับ
อันนี้นะครับ อันนี้จะบอก อันนี้คือใบใหม่นะครับผม นี่
นี่ครับใบสวยนะครับ
อ่า อันนี้คือใบใหม่ แล้วเราจะมาเปรียบเทียบกับใบเก่านะครับผม นี่ นี่ นี่นะครับ นี่การเปลี่ยนแปลง ยอดพุ่งครับผม นี่ครับ ยอดพุ่งออกมาหมดเลย นี่ครับ เราไปดู นี่ ยาตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ โดนหน้าโดนตาโดนผิวหนัง ไม่เป็นอันตรายครับผม แต่ถ้าผสมกับยาเคมีแล้วเราต้องห่างนะครับ เราต้องดูการทิศทางลมว่าลมไปทางไหน นี่ครับ
นี่ครับต้นนี้ของผมจากยอดไม่พุ่ง กิ่งไม่พุ่งตัวนี้ก็ใช้ยาตัวนี้ไปก็ทั้งยอดทั้งกิ่งพุ่งมานะครับ
อืม
แล้วต้นนี้ที่ยอดของผมมัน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 แห้งมันเป็นยอดไม่บาดผมเลยตัดยอดออกครับ
ครับ อ๋อ ไหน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 ขอดูหน่อยนะครับ
นี่นี่ครับที่ที่ยอดที่ผมตัดออกไปครับอันนี้ยอดใหม่มันเกิดออกมาครับอันนี้ก็ยอดพุ่งออกมา
อ๋อ ครับผม โอ้นี่ครับ
สวยเลยครับ หลังจากที่ มันไม่เดินหน้ามันไม่ถอยหลังไปไหนครับ
นี่ครับ อื
เจอใช้ยาของเดอะซันฟาร์มไปก็
ม ครับผม
ยอดออกมาสวยแล้วครับยอดใหม่ออกมาพุ่งเลยครับสวยงามครับ
ก็อยากจะถามกับเจ้าของสวนนะครับผมว่า ระยะใช้เวลาไปแล้ว หนึ่งเดือนกับสี่วันแล้วเจ้าของสวน เข้ามาดูสวนนี่การเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ทั้งยอดทั้งใบสวยสวยครับ ก็สมบูรณ์แล้วครับก็
อืม ครับผม
ดีมากครับ
ยิ้มได้ครับผม
ยิ้มได้ครับ
โอเคครับนี่อันนี้ของจริงครับผม
สวยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพชรพแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ
ครับ หลังจากใช้ไปแล้วหนึ่งเดือนกับสี่วัน การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคือสมบูรณ์ โรคก็ไม่มีนะครับ โรคไม่มี ครั้งแรกที่เขามาสวนพี่เพชรเนี่ย จริงๆผมเป็นตัวแทนนี่ผมก็ส่ายหัวเลยนะครับโอ้สวนพี่เพชร เป็นทุกโรคครับผม อ่าเป็นทุกโรค แต่ตอนนี้นะครับ กลับมา สู่ภาวะ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ นี่นะครับ ทำให้เจ้าของสวนที่เขาได้ใช้ แล้วเราได้เข้ามาติดตาม ผลงานมาจัดยา ว่าต้องใช้แบบนี้แบบนี้ เจ้าของสวนยิ้มได้ครับผม
ครับเริ่มฟื้นแล้วครับใบเริ่มฟื้นแล้วครับ
นี่ครับ นี่
นี่ครับ
นี่นะครับ
ใบเริ่มฟื้นแล้วครับ
โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับผม ต้นนี้ เป็นต้นแรก ที่เข้ามาก่อนที่จะทำการรักษานะครับผม ต้นเนี้ย คือท็อปลงแล้ว โอ้ท็อปลง ใบเหลือง เหลืองทั้งต้นเลยครับแล้วรากเนี่ย ไม่เดิน ไม่มีการแตกใบอ่อนเพราะหนึ่งเขาป่วยอยู่ ต้นนี้ ที่มาถ่ายรูปกับพี่เพชรนะครับ นี่ต้นนี้คือเหลืองหมดเลย เหลืองทั้งต้น แต่ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วครับผม นี่ ยอดแตกใบอ่อนมาหมดแล้วนะครับ นี่ ยอดพุ่งครับผม ต้นนี้หายเหลืองเลยนะครับเพราะเราต้อง รักษา ให้ถูกจุด เราต้องรู้ว่าต้นตอเขาอะเป็นโรคอะไรเกี่ยวกับอะไร แล้วเราต้องรักษาเขาอะ ตั้งแต่ต้นตอครับ นี่ พอแล้ว เรารักษาตั้งแต่ต้นตอแล้วเราจะรู้จุดแล้วว่าโอเคต้นเนี้ย มันเป็นโรคอะไร เป็นเชื้ออะไรแล้วเราต้องแก้ให้ถูกจุดครับผม นี่ครับ เราก็ ฉีดเน้นที่ดิน นี่นะครับฆ่าเชื้อทางดินเลยครับ ที่ต้น
เอ๊เปลี่ยนกันบ้างเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ ยาหมดครับกำลังไปผสมยาใหม่ครับ ครับทุเรียนผมก็ฟื้นขึ้นมาเยอะเลยครับ แต่ละต้นฟื้นขึ้นมา ดีมากเลยครับใบเริ่มออกมาสวยๆแล้วครับ ครับแต่ละต้นออกมาใบสวยสวยมากเลยครับใบเริ่มกลางเริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มเห็นผลแล้วครับผม นี่ครับหลังจากที่ยอดของผมไม่เดินใบไม่เดินมานานแล้วครับ เจอยาชุดนี้เข้าไป ยอดเดินใบเดินออกมาสวยงามเลยครับ อันนี้เปลี่ยนมือครับ เปลี่ยนให้ น้องต๊อกยอดพุ่งฉีดมั้งครับผม
ครับผม
นี่ครับจากทีมงานเดอะซันฟาร์มครับ ยอดออกมาแต่ละยอดยอดนี่ เริ่มสมบูรณ์แล้วครับ เริ่มเป็นใบทุเรียนมั่งแล้วครับผม จาก
ปกติเป็นใบเลยครับ
เป็นใบอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ปลูกต้นทุเรียนแต่ได้ใบอะไรมาไม่รู้ครับหงิกหงิกงองงอ ขาดขาดแหว่งแหว่งเว้าเว้าเหลืองเหลืองอะไรไปนู่นครับ อันนี้เริ่มได้ใบทุเรียนกับต้นทุเรียนกลับคืนมาแล้วครับ นี่ครับเปลี่ยนมือแล้วครับให้มืออาชีพพ่นบ้างแล้วครับผม
นี่ครับผม
นี่ครับถ้าเป็นมืออาชีพจะพ่นละเอียดกว่าผมครับผมพ่นรู้สึกว่าจะ ใช้ยาเปลืองไปหน่อยครับ <laughs> พี่น้องชาวสวนก็ออกมาตากแดดฆ่าเชื้อโควิดกันบ้างนะครับเพราะว่าแดดมันฆ่าสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้
ครับผม
ตากแดดให้แดดร้อนๆสักห้านาทีสิบนาทีครับผม เมื่อวานไปประชุมมาอบรมมาก็ เขาบอกว่าเราตากแดดฆ่าเชื้อโควิดได้ครับ อันนี้ผมก็เลยเดินตากแดดเกือบทั้งวันแล้วครับตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ เข้าไปหลายสวนนะครับ นี่ครับฉีดให้ละเอียดแบบนี้นะครับ แตกต่างจากเมื่อเข้ามาวันที่สี่เดือนกรกฎาคมเยอะเลยครับ วันที่สี่กรกฎาคมทุเรียนผมไม่ได้ใบแบบนี้นะครับ ได้แต่ใบหงิกหงิกงองอ ว้าวว้าวแหวงแหวง วันนี้ก็เป็นการฆ่าเชื้อราครับ นี่ครับต้นนี้ครับหลังจากที่กลองแกงกลองแกงมานานครับ ยอดเริ่มแตกออกมาแล้วครับยอดเริ่มพุ่งมาแล้วครับ หลังจากเจอยาของ The Sun Farm หรือของน้องต๊อกนี่แหละครับ ตั้งชื่อให้หมอเทวดาดีหรือเปล่าครับหรือต๊อกยอดพุ่งเลยครับผม
ดีครับผม
โอเคครับ หมอเทวดารักษาทุเรียนครับ หรือต๊อกยอดพุ่งของเรานี่แหละครับ นี่ครับเริ่มเริ่มเริ่มโอ้โหเริ่มแตกกิ่งแตกยอดออกมาอย่างนี้ ดีใจเลยครับผม นี่ครับฉีดลำต้นไปเลยครับ เราใช้กันชนิดว่าน้ำย้อยครับไม่ต้องกลัวเปลืองยาเลยครับ
โอ้ต้นนี้แตกออกมาเป็นพุ่มสวยมากเลยครับผม
ใช่ครับ
นี่
เป็นเป็นพุ่มแล้วครับเป็นทรงทุเรียนแล้วครับ หลังจากที่ไม่เป็นทรงมานาน อันนี้เดี๋ยว พ้นเดือนนี้เราก็มารอผลเดือนหน้าอีกทีนึงครับว่าจะมีความคืบหน้าไปอีกขนาดไหน สำหรับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ สวยงามมากเลยครับผม นี่ครับต้นนี้ก็เริ่มแตก เป็นใบดาบเป็นแตกยอดแล้วนี่ก็ใบจะเริ่มกลางครับ ถ้าสวนของพี่น้องคนไหนมีเพี้ยก็พ่นยาฆ่าเพี้ยไปเลยนะครับ เพี้ยไฟลงอะไรลงก็ไม่ต้องรอครับเจอปั๊บพ่นเลยครับ ของผมมึงก็จะพ่นยา ฆ่าเพี้ยป้องกันเพี้ยไปเมื่อวานครับวันนี้ก็มาเชื้อราอีกหนึ่งทีครับ เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับคนพ่นก็เปลี่ยนแปลงครับหล่อขึ้นครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่านี่ครับคนพ่นผมหล่อขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับ นี่ครับต้นเล็กที่ว่าเหลืองๆอันนี้ก็เริ่มฟื้นมาแล้วครับ นี่ครับใบอ่อนยอดอ่อนเริ่มมาแล้วครับหลังจากที่หดไปนานครับ
เริ่มเป็นทุเรียนแล้วครับผม
ใช่ครับเริ่มเป็นทุเรียนแล้วครับ
ครับ
เรามาพบกันถูกที่ถูกทางถูกเวลาครับ ก็ให้วิกฤตทุเรียนของผมรอดไปได้ครับ นะครับ หลังจากที่ ไม่เป็นยอดเป็นใบมาตั้งนานครับผม ครับผมนี่เอ่อตอนนี้เราก็จบคลิปกันแค่นี้ครับเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับขอบคุณน้องทีมงานของน้องเอ่อน้องต๊อกทีมงานซันฟาร์มนะครับผมก็ติดตามน้องต๊อกได้ทางเพจของเอ่อ
The The Sun Farm by Organic ครับผม
ครับผมมีปัญหาเรื่องทุเรียนก็เข้าไปทักไปทายกันได้นะครับปรึกษากันได้แล้วครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็จบคลิปแค่นี้ครับผม